สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ 30 พฤษภาคม 2566 นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สินำเลขเด่นล่าง สองตัวและหนึ่งตัวมาให้ FC ได้รับชม มีอยู่สองสูตรสำหรับมื้อนี้ก็สิมาชนกันให้ FC ได้รับชมนะครับเนาะก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนก่อน คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สำหรับสูตรแรกเฮาก็สิมาเบิ่งว่าเขาเดินมาจากงวดแล้วนะครับเนาะสำหรับสูตรแรกสองตัวมาหนึ่งตัว เขาที่เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก73นี่ครับ เดินมาแล้วเก้างวดนี่ครับเฮาสิมาเบิ่งวิธีคำนวณนะครับเนาะนี่ครับสำหรับวิธีคำนวณสำหรับสูตรคำนวณเฮาก็สิใช้หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกหลักสิบเลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกสามคงที่นี่ครับสำหรับวิธีคำนวณผมก็เขียนเอาไว้ทั้งห้างวดแล้วนะครับเนาะที่เดินมาแล้วเดี๋ยวเฮามาบวกกันเบิ่งสำหรับสูตร5บวก7เป็น12ได้2 2บวก7เป็น9 9บวก3เป็น12ได้2 2แล้วก็3นะครับสำหรับงวดแรกได้2ตัวนะครับก็มาชนหลักหน่วยเข้าไปที่หลักหน่วยล่างนะครับเข้าไปที่หลักหน่วยล่างเฮาถึงมาเบิ่งในงวดที่2นะครับงวดที่2 4บวก2ก็เท่ากับ6ก็จะได้6 6บวก3 6บวก3ก็จะเท่ากับ9จะได้ไปที่เลข9นะครับได้ไปที่9แล้วก็0นะครับได้ไปที่9และ0สำหรับสูตร2ตัวนะครับเนาะทางด้านงวดนี้ก็มาทั้ง10ทั้งหน่วยนี่ครับมาที่99นะครับเนาะนี่ครับมาที่99เลข9มานะครับเลข9มาเราจะมาเบิ่งในงวดที่3นะครับงวดที่3นะครับเนาะเฮานับไปเลยนะครับ1 2 3นะครับ3 3ครั้งเป็นเลข3นะครับเนาะ3บวก3เป็น6นะครับจะได้ไปที่ตัวแรกคือเลข6นะครับก็6แล้วก็7นะครับนับเรียงเลยครับสำหรับงวดที่3ก็ได้6กับ7ครับเนาะ เลข 7 นี่ครับ เลข 7 เข้าไปที่ล่างหลัก 10 ล่างนี่ครับ เลข 7 สำหรับงวดที่ 3 มาที่เลข 7 มาหนึ่งตัวนี่ครับ มาหนึ่งตัวในงวดที่ 3 แล้วนี่ครับ แล้วก็เฮาสิมาเบิ่งในงวดที่ 4 ในงวดที่ 4 ว่าสิได้ตัวใดนะครับเนาะ สำหรับงวดที่ 4 6 บวก 7 6 บวก 7 เป็น 13 จะได้ 3 3 บวก 3 ก็จะเป็น 6 นะครับ ก็จะได้ตัวเก่านะครับ ได้ตัวเก่าเนาะ ได้ 6 เหมือนเดิม พอได้ 6 6 แล้วก็ 7 นี่ครับ พอได้ 6 กับ 7 ซ้อนๆ สองงวดซ้อนนะครับเนาะ งวดนี้เข้ามาที่เลข 6 หลัก 10 คือเก่านะครับ มาที่หลัก 10 ล่างเหมือนเดิมนี่ครับ นี่ครับ ก็มาที่หลัก 10 ล่างเลข 6 นี่ครับ งวดนี้เลข 6 เดินนี่ครับ บางงวดก็มาเลขเบิ้ล ถ้าถูกเลขเบิ้ลก็มา 10 หน่วยนี่ครับ สำหรับงวดที่ 5 เฮาสิมาเบิ่งงวดที่ 5 งวดที่ 5 นี่ 5 บวก 3 ก็เท่ากับ 8 นะครับ ก็จะได้ 8 นะครับเนาะ จะได้ไปที่ 8 ตัวแรก 8 แล้วก็ 9 นี่ครับ ก็เดินเป็นงวดที่ 5 นะครับ เป็นงวดที่ 5 นะครับเนาะ เลข 9 นี่ครับ เลข 9 มางวดนี้นี่ครับ เลข 9 มาที่ 10 และหน่วยนี่ครับ งวดล่าสุดนะครับเนาะ มาทาง 10 และหน่วยอีกนี่ครับ สำหรับสูตร เดี๋ยวผมขอทาสีเพื่อความชัดเจนนะครับ ให้เห็นชัดเจนเลยว่าสองตัวมาหนึ่งตัวกำลังเดินดีนี่ครับ บางงวดก็เข้าทั้ง 10 ทั้งหน่วย มีอยู่สองงวดที่มาเบิ้ลนี่ครับ ที่มาเบิ้ลนะครับเนาะ สำหรับทางด้านฝั่งนี้ก็ทาสีให้เห็นว่าการเดินของตัวเลขนะครับเนาะ ที่เดินจังใดนะครับเนาะ สำหรับสูตรนี้เป็นการเดินนี่ครับ เดินแบบสลับ เดินสลับนะครับเนาะ วันนี้มาทางนี้หรือเปล่า อันนี้ก็อาจความเป็นไปได้นะครับเนาะ เพราะว่าเขาเดินสลับนี่ครับ เขาเดินตั้งแต่งวดแรกมาเลย เฮาสิมาเบิ่งงวดใหม่นะครับ งวดประจำวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ เลขทั้งสามหลักของเลขหมุนครั้งที่ 1 นี่ครับ เลขหมุนครั้งที่ 1 ก็คือนี่ครับ ที่ออก 739 นี่ครับ เฮาเอา 739 มาตั้งนะครับ 739 มาตั้งเลยนะครับ 7 3 และ 9 นี่ครับ มาตั้งเลยก็บวกไปเลยครับบัดนี้ 7 บวก 3 เป็น 10 10 บวก 9 เป็น 19 ได้ 9 9 บวก 3 เป็น 12 งวดนี้ ที่ได้เลข 2 เป็นตัวแรกนะครับ ได้ไปที่เลข 2 2 แล้วก็ 3 นี่ครับ เด่นล่าง 2 ตัวนี่ครับ 2 และ 3 ผมว่าความน่าจะเป็นคือผมว่านะครับเนาะ ถ้าเขาเดินต่อนี่ครับ เขาจะเดินซิกแซกซิกแซกมาแบบนี้นี่ครับ งวดนี้ถ้าเขาเดิน แซกมานี่ปั๊บก็ ที่กลายเป็นเลข 2 ถ้าเขาเดินลงมานี่ก็ที่เป็นเลข 3 นะครับ แต่ว่าถ้าเขาเดินเหมือนเดิมนะครับ ความน่าจะเป็นน่าจะไปตกที่เลข 2 นะครับสำหรับสูตรแรกเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งสูตรตัวเดียวนะครับ สูตรตัวเดียว นี่ครับวิ่งล่างตัวเดียว อีกสูตรหนึ่งครับ เดินมาห้างวดคือกันนะครับเนาะ เดินมาแล้ว 5 งวดเหมือนกันนะครับ สำหรับ สูตรนี้เริ่มเดินงวดเดียวกันเลยนะครับเนาะ สำหรับสูตร วิธีคำนวณครับ วิธีคำนวณก็บ่ยากคือกัน คำนวณบ่หลายตำแหน่งนะครับ วิธีคำนวณ เฮาสิใส่ หลักพันบวกหลัก หน่วยล่างบวก 1 คงที่นี่ครับ งวดแรก ผมก็เขียนเอาไว้เบิดทุกหาทั้งห้างวดแล้วนะครับเนาะ ที่เฮาที่มาคำนวณเบิ่ง 7 บวก 5 เป็น 12 ได้ 2 นะครับ 2 บวก 1 เท่ากับ 3 ได้อีก 3 ครับ วิ่งตัวแรก ได้ไปที่ เลข 3 นะครับ เข้าทางด้านหลักหน่วยนะครับ เดินห้างวดนะครับ งวดต่อมา ครับบัดนี้ งวดต่อมา 5 บวก 3 เป็น 8 8 บวก 1 เป็น 9 นะครับ ก็จะได้ไปที่เลข 9 งวดที่ 2 ได้เลข 9 นะครับ ได้เลข 9 เข้าไปที่ สองตัวเลยนี่ครับ มาที่ 10 และหน่วยนี่ครับ งวดที่ 2 นะครับเนาะ เอาที่มาเบิ่งในงวดที่ 3 นะครับ งวดที่ 3 7 บวก 9 ก็จะได้ 16 ก็ จะได้ 6 6 บวก 1 เท่ากับ 7 นะครับ จะได้เลข 7 เป็นงวดที่ 3 นะครับ ได้เลข 7 ในงวดที่ 3 นะครับ ตัวเดียวนะครับเนาะ เข้าไปทางด้านหลัก 10 ล่างนะครับ เข้าไปทางด้านหลัก 10 ล่างนะครับ เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่ง งวดที่ 4 งวดที่ 4 นะครับเนาะ เอฟซีบางท่านก็มักคำนวณนะครับเนาะ ก็ย้อนเบิ่งนะครับเนาะ 4 บวก 1 เป็น 5 5 บวก 1 เป็น 6 นะครับ งวดนี้ก็จะได้ไปที่เลข 6 งวดที่ 4 นะครับ งวดที่ 4 นะครับเนาะ งวดที่ 4 เข้าไปที่เลข 6 หลัก 10 อีกคือเก่านี่ครับ เข้าไปที่หลัก 10 อีกคือเก่า เอาสิมาเบิ่งงวดล่าสุดนะครับเนาะ งวดล่าสุด 3 บวก 5 เป็น 8 นะครับ 3 บวก 5 เป็น 8 8 บวก 1 เป็น 9 นะครับ ได้เลข 9 นะครับ สำหรับงวดล่าสุดก็เข้าไป 10 หน่วยอีกคือเก่านะครับ เพราะว่างวดล่าสุดมาเบิ้ล 99 นะครับเนาะ นะครับ มาที่เบิ้ล 99 สำหรับสูตรนี้นะครับเนาะ ผมขออนุญาตทาสีแป๊บหนึ่งนะครับเนาะ บ่โดนนะครับ ทาสีเห็นชัดเจนนะครับ เห็นชัดเจน เดินมาแล้วนี่ครับ ห้างวดนะครับเนาะ เดินมาแล้วห้างวดนะครับ ภาวนาขอให้เดินต่อ เอฟซีจะได้มีเฮบ้างนะครับเนาะ สำหรับผู้ใดมีหลัก 10 แม่นๆ ดีๆ ก็หาใส่นะครับเนาะ บางครั้งก็สูตรแบบนี้ก็ได้ผลนะครับเนาะ สูตรแบบนี้ก็ได้ผลดี เพราะว่าบางสูตรก็แม่นนะครับเนาะ เฮาสิมาเบิ่งงวดใหม่ งวดประจำวันที่ 1 มิถุนายนนะครับเนาะ เฮาสิใส่หลักพันนี่ครับ หลักพันของรางวัลที่ 1 นี่ครับ หลักพันของรางวัลที่ 1 ก็คือเลข 2 นี่ครับ เลข 2 ก็มาบวกหลักหน่วยล่างคือเลข 9 2 บวก 9 นี่ครับ 2 บวก 9 นะครับเนาะ 2 บวก 9 นี่ครับ 2 บวก 9 2 บวก 9 ก็จะเป็น 11 นะครับ 2 บวก 9 เป็น 11 ได้ 1 1 บวก 1 เท่ากับ 2 นะครับ งวดนี้ได้ไปที่เลข 2 นะครับ จะเดินต่อหรือไม่นะครับเนาะ นี่ครับ ทำสัญลักษณ์เอาไว้ว่านำลงช่องเป็นครั้งแรกนี่ครับ เป็นสูตรใหม่ แต่ละสูตร แต่ละสูตรเป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่คือกันนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่คือกันนะครับเนาะ ทั้งสองสูตรเป็นสูตรใหม่ทั้งคู่นะครับ เพิ่งจะนำลงช่องนะครับ เดินมาแล้วห้างวดคือกันนะครับ แต่ว่าสูตรนี้เป็นสูตรสองตัว สูตรนี้เป็นสูตรตัวเดียวนะครับ สูตรนี้ได้เลข 2 ตัวเดียวนะครับ แล้วผมสิจับชนให้เอฟซีได้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชนสองสูตรนะครับ อีกสูตรหนึ่งเป็นสูตรตัวเดียวนะครับ อีกสูตรหนึ่งเป็นสูตรตัวเดียวนะครับ ก็ชนนะครับ งวดแรกชนที่เลข 3 นี่ครับ ก็มาเลข 3 หลักหน่วยล่างนี่ครับ งวดที่ 2 ก็ชนกันที่เลข 9 นี่ครับ สองสูตร สูตรนี้เป็นสูตรสองตัว สูตรนี้เป็นสูตรตัวเดียวนะครับ ทางนี้เป็นเลขล่างนะครับเนาะ ก็มาที่ 99 นี่ครับ งวดที่ 3 งวดที่ 3 งวดที่ 3 ชนกันที่เลข 7 นี่ครับ ชนกันที่เลข 7 มาที่หลัก 10 เลข 7 งวดที่ 4 นะครับ งวดที่ 4 ชนกันที่เลข 6 นี่ครับ ชนกันที่เลข 6 ก็มาที่เลข 6 หลัก 10 นี่ครับ งวดที่ 5 งวดล่าสุดก็ชนกันที่เลข 9 นะครับ ชนกันที่เลข 9 ก็มาที่ 99 นี่ครับ งวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2566 สูตรนี้ก็นี่ครับ ได้ตัวเดียว ก็มาชนสูตรสองตัวนี่ครับ ชนที่เลข 2 จะมาหรือไม่นี่ครับ จะเดินต่อหรือไม่นี่ครับ วันนี้ชนไปที่เลข 2 นะครับ นี่ครับ งวดที่ผ่านมาก็ชนที่เลข 9 นี่ครับ เดี๋ยวผมทาสีให้ FC เบิ่งตัวชนนะครับ ตัวที่ชนสองสูตรนะครับเนาะ ชนสองสูตรให้ดูแบบชัดๆ นี่ครับ ระยะสั้น 5 งวดแต่ละสูตรนี่ครับ ชนกัน ฝั่งนี้เป็นเลขล่างนะครับเนาะ ชนให้ FC ได้ชมแบบระยะสั้นนี่ครับ ภาวนาขอให้เดินต่อนะครับเนาะ ถ้าผู้ใดชอบตัวใดก็นำไปพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ FC ถ้าชอบเลข 3 ก็พิจารณาเบิ่งเลข 3 เลข 3 ก็เด่นคือกันนะครับ เลข 2 แต่ว่าเลข 2 มาชนสองสูตรเด่นนี่ครับ สำหรับผู้ใดที่ชื่นชอบ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ถ้าผู้ใดชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผู้ใดด้วยครับเด้อ จะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ หาสูตรดีๆ ให้ FC ได้รับชม ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางการคำนวณตามสถิติเท่านั้น บ่สามารถการันตีว่าทุกๆงวดที่ผ่านมาก็เดินดีเบิดทุกงวด แต่ว่างวดอนาคตก็บ่รู้นะครับเนาะ เป็นการคาดคะเนคาดเดาไปตามสูตรเท่านั้นนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ